สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Aoy Rachanan โกบแก้ว รหัส ศูนย์หนึ่งสาม วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องคำสั่ง MOVE นะคะ คำสั่ง MOVE นะคะเป็นคำสั่งเคลื่อนย้ายจากต้นทางไปยังปลายทาง แบ่งออกได้สองชนิดนะคะ คือ MOVE MOV นะคะและ MOVE pulse นะคะ MOVP ค่ะ โดยในส่วนวันนี้นะคะก็จะพูดถึง MOVE นะคะ MOV เป็นคำสั่งถ่ายโอนหรือเคลื่อนย้ายข้อมูลขนาด สิบหก บิต จากข้อมูลต้นทางซ้อนนะคะไปยังข้อมูลปลายทาง destination โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่าใดๆ โดยจะส่งข้อมูลจากต้นทางไปยังปลายทางตลอดเวลา เมื่อมีสัญญาณเข้ามาที่คำสั่ง MOVE โดยสัญลักษณ์ก็จะเป็นในลักษณะนี้ค่ะ โดยส่วนที่หนึ่งนะคะ S นะคะ คือส่วนข้อมูลต้นทางซ้อนนะคะที่ต้องการถ่ายโอนหรือเครื่องหมายอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูล ส่วนที่สองค่ะคือ D นะคะ คือส่วนข้อมูลปลายทางนะคะ หรือว่า destination ที่ทำหน้าที่รับข้อมูลค่ะ โดยต่อไปนะคะ เราก็จะมาเขียนตัวอย่างให้ดูนะคะว่าคำสั่ง MOVE นะคะใช้ยังไงนะคะ โดยเริ่มแรกนะคะก็เราก็จะเขียนใส่ เอ็ม ศูนย์ เข้าไปก่อนค่ะ แล้วเราก็จะใส่คำสั่ง MOVE นะคะ ก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ ก็ใส่เป็น K หนึ่ง สอง สาม ก็เป็น D ศูนย์ นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น เอ็ม หนึ่ง ค่ะ ก็จะเป็นคำสั่ง MOVE เป็นวรรคนะคะ แล้วก็ D ศูนย์ เป็นวรรคนะคะ D หนึ่ง แล้วก็กด เอฟ สี่ ก่อนนะคะ ก็รอสักครู่นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะมาทำการมอนิเตอร์นะคะ เพื่อเห็นภาพชัดขึ้น ก็จะมา divide ตรงนี้นะคะ ก็จะมาดูค่า ดี ศูนย์ นะคะ ตอนนี้ ดี ศูนย์ นะคะ ก็ยังเป็น ศูนย์ อยู่ใช่ไหมคะ ยังเป็น ศูนย์ ศูนย์ อยู่ เราก็จะมาทำการย้ายค่าตัวนี้นะคะ โดยการกด Shift แล้วก็ Enter อ่ะ ตอนนี้นะคะ ดี ศูนย์ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม แล้ว ก็มาดูตรงนี้ เห็นไหมคะ ตอนนี้ ดี ศูนย์ ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม แล้ว ถ้าเราต้องการเปลี่ยนให้ ดี หนึ่ง ย้ายค่าจาก ดี ศูนย์ มาเป็น ดี หนึ่ง เราก็กด Shift ย้ายค่าเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ ก็จะมาแล้ว ก็มาดูนี่นะคะ ก็ลักษณะการใช้งานการทำงานของ MOV นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ